อันนี้มาทำโครงการเราชนะนะคะ
ไม่สำเร็จอ๋อ
ไม่สำเร็จอีกแล้ว ทำยังไง เธอต้องนั่งไหว้ตู้แล้วนะ ถึงจะสำเร็จ สงสาร มาตั้ง มานี่ตั้งแต่ตีสี่กว่าๆอันนี้ตีห้าอยู่แล้วมั้ง ยังไม่ได้เลยอ่ะ ง่วงก็ง่วงหนาวก็หนาว เรื่องมันเศร้า รัฐบาลจ๋าคราวหน้า ช่วยแบบว่าให้เงินง่ายๆหน่อยนะ ยุ่งยากมากเลยอ่ะ ถึงกันนั่งทำกันหน้าตู้แล้วอะก็ยังไม่ได้สักที <laughs> สงสาร แหกที่ตาตื่นกันตั้งแต่ตีสามตีสี่มาทำ ง่วงง่วง หนาวก็หนาว มาถึงหน้าตู้แล้วยังทำไม่ได้อีกอะ เสียใจอะ อืม ลุ้นกัน รอบนี้รอบประมาณรอบที่สิบกว่าแล้วของวันนี้นะ <laughs> โอ้ย <laughs> หัวเราะนี่คืออะไร
ไม่สำเร็จอีกแล้ว
ไม่สำเร็จอีกแล้ว กลายเป็นบ้าไปแล้ว โอ๊ยเศร้า โอ๊ยเป็นท้อโอ๊ยเหนื่อย
หัวเราะทั้งน้ำตา
หัวเราะทั้งน้ำตา น่าสงสาร โอ๊ย ตายแล้ว จะได้กลับบ้านกลับช่องกันไหมเนี่ย ถึงกันนั่งไหม โถชีวิตน่าสงสาร เฮ้ย ขอเงินง่ายๆหน่อยเด้อ <chuckles>